สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางสุขภาพการแพทย์แผนไทย และก็สมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับยังคงพูดกันในเรื่องของการแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะในเรื่องของธาตุซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกายและก็เป็นวิชาพื้นฐานที่คนที่จะเรียนรู้เรื่องความเข้าใจเรื่องแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยรักษาโรคเนี่ยต้องเรียนรู้เรื่องร่างกายมนุษย์ครับจะเป็นเรียนรู้เรื่องกายมนุษย์แบบแผนปัจจุบันเช่นกายวิภาคศาสตร์สรีรวิทยาชีวเคมีพยาธิวิทยาหรือจะมาเรียนกายวิภาคศาสตร์แบบการแพทย์แผนไทยมาเรียนรู้เรื่องธาตุโดยเฉพาะเบญจมหาภูตรูปรู้จักธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญรวมกันแล้วเป็น 42 ธาตุบวกกับกลุ่มอากาศธาตุซึ่งไม่มีการแยกจำแนกชนิดนะฮะผมก็เล่ามาจนถึงธาตุดินแล้วครับหลายคนบอกว่าโอ้หมอพิเชฐเนี่ยพอพูดเรื่องธาตุดินเนี่ยแหมลงรายละเอียดเหลือเกินนะละเอียดยิบเลยนะแต่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าปกติตัวเองก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยผิวหนังตัวเองเป็นยังไงผมตัวเองเป็นยังไงเล็บขนเป็นยังไงเนี่ยพอมาฟังแล้วเข้าใจว่านี่มันเป็นสิ่งต่างๆในร่างกายของคนเรามันมีประโยชน์มันมีหน้าที่มันทำอะไรยังไงนะเรื่องในตัวเราบางทีเราไม่รู้เนี่ยเราไปรู้เรื่องนอกตัวเยอะแยะเลยนะแต่เรื่องที่มันอยู่กับตัวเราซึ่งมันกระทบกับสุขภาพร่างกายเราบางทีเราต้องมาทำความเข้าใจมันบ้างนะเรามารู้จักมันบ้างนะไอ้ผิวหนังมันเป็นยังไงนู่นนี่เป็นยังไงนะตับไตหัวใจไส้ปอดนะเป็นยังไงได้พอมีความเข้าใจก็จะสามารถสังเกตความผิดปกติต่างๆของร่างกายตัวเองได้แต่ทีนี้ผมเอามาสื่อในความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยก็ได้เรียกว่าธาตุโดยเฉพาะอวัยวะที่มีโครงสร้างที่ชัดเจนหรือเป็นของแข็งนะของแข็งจะแข็งแบบอ่อนแข็งแบบนุ่มแต่เป็นคงที่คงตัวมีรูปร่างที่ชัดเจนเรียกว่าธาตุดินผมพูดมาจนถึงตัวนี้แหละครับ อันนี้ก็เราคงคุ้นดีนะครับชื่อว่ามังสังครับมังสังคืออะไรมังสังก็คือกล้ามเนื้อไงครับหรือเนื้อฮะคือแพทย์แผนไทยเราไม่เรียกกล้ามเนื้อเราเรียกว่าเนื้อ นะเราเรียกว่าเนื้อแต่เนื้อเนี่ยจริงๆมันก็คือกล้ามเนื้อซึ่งภาษาฝรั่งเขาเรียก muscle หรือกล้ามเนื้อเนี่ยนะนี่จะแบ่งเป็น3กลุ่มครับ กลุ่มที่1เขาเรียกกล้ามเนื้อโครงล่างคือกล้ามเนื้อที่ทำให้เราเคลื่อนไหวเดินได้อะไรได้ที่มันเกาะติดกับกระดูกครับเป็นกล้ามเนื้อประเภทนี้เรียกว่ากล้ามเนื้อโครงล่างเขาเรียกว่า skeletal muscle นะ skeletal muscle กับกลุ่มที่2เป็นกล้ามเนื้อที่มันจะอยู่กับการทำงานที่เป็นอัตโนมัติจะอยู่ที่ผนังท่อกรวงต่างๆของร่างกายเช่นเส้นเลือดทางเดินหายใจทางเดินอาหารพวกนี้จะทำงานอัตโนมัติแล้วก็จะมีโครงสร้างที่ไม่ได้แข็งแรงมากนักจะฉีกขาดได้ง่ายไม่แข็งแรงไม่ได้ยกน้ำหนักอะไรแต่มีการทำหน้าที่บีบคลายเพื่อการทำหน้าที่เฉพาะเช่นการทำให้เลือดไหลเวียนการทำให้อาหารถูกย่อยคลุกเคล้าแล้วถูกขับเคลื่อนลงไปได้ใช่ไหมนั่นเขาเรียกว่า smooth muscle เป็นกล้ามเนื้อเรียบเป็นกล้ามเนื้อคล้ายๆลูกกระสวยแต่ไม่มีลาย เพราะว่าไอ้เส้นใยของกล้ามเนื้อมันจะไม่ได้เรียงสลับกัน เข้มอ่อนเข้มอ่อนเข้มอ่อนมันก็จะทำให้เป็นลายใช่ไหมอันนี้มันจะไม่สลับแบบนั้นนะฮะนี่ก็เรียกว่ากล้ามเนื้อเรียบในขณะเดียวมีกล้ามเนื้ออีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกกล้ามเนื้อหัวใจหรือ cardiac muscle กล้ามเนื้อหัวใจนี่มีความแข็งแรงทนทานเหมือนกล้ามเนื้อลายเลยนะฮะเหมือนกล้ามเนื้อลายถ้ามีลายด้วยนะแต่ทำงานแบบกล้ามเนื้อเรียบคือไม่อยู่ใต้การบังคับของจิตใจทำงานโดยระบบอัตโนมัติทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเราเต้นปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมี3กลุ่มใช่ไหมครับกล้ามเนื้อโครงล่าง striated muscle หรือ skeletal muscle 2 กล้ามเนื้อเรียบก็เรียกว่า smooth muscle 3 กล้ามเนื้อหัวใจเรียกว่า cardiac muscle cardiac muscle กับ smooth muscle นะกล้ามเนื้อหัวใจกับกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยจะทำงานในระบบอัตโนมัติส่วนกล้ามเนื้อลายจะทำงานในระบบการสั่งการของรู้ไหมครับในตัวเราเนี่ย มีกล้ามเนื้อกี่มัด <laughs> มีกล้ามเนื้อกี่มัดนี่บอกยากมากเลยเพราะมันอาจจะมีการจำแนกมัดเล็กมัดน้อยอะไรนะครับ ก็โดยรวมๆเนี่ยกล้ามเนื้อโครงล่างนะ กล้ามเนื้อเรียบมันก็อยู่ที่ผนังท่อควงต่างๆใช่ไหมกล้ามเนื้อหัวใจก็มีเฉพาะที่หัวใจแต่กล้ามเนื้อโครงล่างที่ทำให้เราเคลื่อนไหวเดินได้ยกมือพูดคุยอ้าปากหลับตาลืมตาหลายอันที่เป็นกล้ามเนื้อที่สั่งการได้เนี่ย มีประมาณสัก640มัดซึ่งตัวเลขจำนวนกล้ามเนื้อที่แน่นอนก็ คงไม่น่าจะมีใครรู้ชัดนะครับเพราะว่าข้อมูลตำราแต่ละอย่างก็อาจจะจัดกลุ่มกล้ามเนื้อแตกต่างกันไปซึ่งมีตั้งแต่640ไปจนถึง850มัดเนี่ย640ถึง850มัดแต่ในตำราหนึ่งก็บอกว่า มีประมาณ792มัดเนี่ยกล้ามเนื้อที่ทำให้เราเคลื่อนไหวได้หรือกล้ามเนื้อโครงล่างนะครับ แต่มีอยู่696มัด ที่เราสามารถบังคับสั่งการได้ที่เหลือไม่สามารถบังคับสั่งการได้มันทำงานอัตโนมัติอันนี้ก็เป็นจำนวน อาจจะพอให้ทราบว่ามันมีเยอะ นะร่างกายเรามหัศจรรย์มากมันมีกล้ามเนื้อมีอะไรที่มาทำได้เยอะแต่ทีเนี้ยพอพูดถึงเนื้อมันก็ต้องรวมทั้งกล้ามเนื้อทั้ง3อย่างถ้าในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงกล้ามเนื้อหัวใจ แต่เขาจะเรียกว่ามังสังหทยรูปคือรูปของหัวใจที่เป็นเนื้อเป็นก้อนเนื้อเรียกมังสังหทยรูปอันนี้ก็จะทำงานโดยการกระตุ้นของระบบวาตะที่ชื่อว่าหทัยวาตะและทำให้เกิดการกระตุ้นและเกิดการบีบคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจเขาเรียกการเคลื่อนไหวที่มีการบีบคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจนี้เรียกว่าอังคะมังคานุสาลีวตาเป็นธาตุลมชนิดหนึ่งในขณะที่กล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อเรียบมี2แบบอีกนะฮะกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยนะมี2แบบ แบบหนึ่งทำงานแบบมีเส้นประสาทนำกระแสประสาทมาส่งต่อกล้ามเนื้อเลยคล้ายๆกับกล้ามเนื้อลายแหละนะพวกนี้จะทำงานแบบ single unit นะครับ single unit ก็จะเจอในทางเดินอาหารเขาเรียกว่า Visceral Smooth Muscle นะกล้ามเนื้อเรียบของอวัยวะภายใน พวกนี้ก็จะเป็นการทำงานที่โดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่ทางเดินอาหารเนี่ยอาจจะเป็นการทำงานแบบ single unit เรียบที่ผนังทางเดินอาหารเนี่ยที่ก็จะมีเส้นประสาทนำหน้าที่ส่งผ่านกระแสประสาทเนี่ยไม่มากหรอกครับ เพราะมันไปด้วยกันทั้งชุด มาปุ๊บมันก็ไปด้วยกันเลยก็เรียกเป็น single unit นะทำงานแบบ single unit พวกนี้จะเจอในทางเดินอาหารนะครับได้เยอะ ซึ่งการทำงานที่ทำให้กล้ามเนื้อบีบคลายตัว กล้ามเนื้อเรียบที่ผนังทางเดินอาหารบีบคลายตัวเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่เราเรียกธาตุลมว่ากุจิสยาวตา แต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อเรียบที่อื่นมันที่ส่วนอื่นมันจะมีเส้นประสาทมาเลี้ยงจำนวนเยอะ เช่นที่เส้นเลือดนะที่ทางเดินหายใจพวกนี้กล้ามเนื้อที่แบบมันจะไม่มีช่องพิเศษสำหรับไฟฟ้า มันจะต้องมีเซลล์มาหลายเซลล์ มาแจ้งมาส่งกระแสไฟฟ้ามาแจ้งข่าวมันให้มันทำงาน พวกนี้ก็เรียกว่า multi unit smooth muscle ก็ทำงานแบบ multiple unit หรือ multi unit นะครับ พวกนี้เวลามันเคลื่อนไหวพวกนี้ก็จะทำให้เกิด ธาตุลม คล้ายๆกับการบีบคลายตัวของกล้ามเนื้อโครงร่าง หรือกล้ามเนื้อหัวใจ เราเรียกว่าอังคะมังคานุสารีวตานะครับ เกิดลมเขาจะไม่พูดถึงเนื้อส่วนนี้นะ ส่วนกล้ามเนื้อเรียบ แต่เขาจะพูดถึงผลที่เกิดจากมันเลย ก็คือธาตุลมคือเกิดการเคลื่อนไหวรวมทั้งกล้ามเนื้อเรียบก็เหมือนกัน ก็จะเกิดการเคลื่อนไหวที่เรียกว่าอังคะมังคานุสารีวตาเหมือนกัน แต่ส่วนเนี้ยก็เรียกว่ามังสังทั้งหมด มาดูซิว่ากล้ามเนื้อเนี่ยห่อหุ้มกระดูกนะเป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายออกแรงได้ เนื้อโครงล่างเนี่ย แล้วมันจะมีตัวยึดกระดูก ตัวที่ยึดกระดูกกับกล้ามเนื้อเนี่ยเราเรียกว่า tendon ก็คือเอ็นกล้ามเนื้อนั่นเอง จะยึดส่วนบนกับยึดส่วนล่าง ไอ้เจ้าตัว tendon เนี่ยเอ็นยึดกล้ามเนื้อติดกับกระดูกเนี่ยฝรั่งเรียกว่า tendon เนี่ยนะก็จะเป็นเส้นใยที่เหนียว บางอันเป็นขดเป็นเส้นคล้ายๆเส้นเชือก แต่บางอันแผ่เป็นแผ่นไปเกาะกับกระดูกที่เป็นแนวยาว พวกนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆพังผืดได้นะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่ากล้ามเนื้อ ไอ้ส่วนปลายที่ต่อระหว่างกล้ามเนื้อกับเอ็นนั่นนะครับรอยต่อระหว่างกล้ามเนื้อกับเอ็นเนี่ยที่จะเป็นเอ็นเป็นกล้ามเนื้อต่อกันเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า ปลายปัตฆาต ปลายปัตฆาต ปัตฆาตคือกล้ามเนื้อครับ ปลายปัตฆาตคือส่วนปลายกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดการเจ็บการปวดการเมื่อยแล้วมีจุดเหมือนกดเจ็บตรงนั้นนะฮะ ตรงนั้นนะเป็นจุดที่เกิดถ้าแผนปัจจุบันคือเกิดอักเสบ บริเวณ ปลายรอยต่อของกล้ามเนื้อกับพังผืดหรือเอ็นกล้ามเนื้อเขาเรียกว่า myofascial pain syndrome มีจุดกดเจ็บนะเป็น myofascial pain syndrome แต่ถ้าเป็นแพทย์แผนไทยเขาจะเรียกว่าลมปลายปัตฆาต ปลายปัตฆาตคือปลายกล้ามเนื้อนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มันจะเกิดโรคขึ้นมาจากจุดที่เป็น รอยต่อระหว่างกล้ามเนื้อกับเอ็นยึดกล้ามเนื้อนะครับ ทีนี้ถามว่า กล้ามเนื้อเนี่ยถ้ามันกำเริบมันจะออกอาการยังไงโอ้มันก็มีอาการได้หลากหลายเพราะกล้ามเนื้อมันมีตั้ง640ถึง840มัดแล้วแต่การจำแนกถูกไหมมันมีเยอะเพราะฉะนั้นถ้ามันกำเริบนะกล้ามเนื้อกำเริบก็จะมันจะกล้ามเนื้อใหญ่ กล้ามเนื้อโตครับกล้ามเนื้อใหญ่ นะบางคนกล้ามเนื้อที่คอโตดูทำให้เหมือนคอโตใหญ่แก้มใหญ่สะโพกแขนขาน่องใหญ่ท้องใหญ่ลงพุงหนักเนื้อหนักตัวเพราะเนื้อมันเยอะไงนะครับนะอาจจะเป็นฝีเขาเรียกฝีคันธมาลาอาจจะเป็นเนื้องอกก้อนเนื้อทำให้มีภาวะทำงานเยอะขนาดใหญ่ก็ได้หรือทำงานเยอะก็ได้ทำงานเยอะกล้ามเนื้อโครงร่างที่ทำงานเยอะ นะหรือกล้ามเนื้อเรียบที่เยอะมันอาจจะเกิดภาวะกระตุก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 หรืออาจจะเกร็ง นะครับเกร็งนะหรือบางคนอาจจะเกิดภาวะชักนะที่เรียกว่าชักเกร็งหรือลมชักที่เห็นนั่นก็คือกล้ามเนื้อมันกำเริบละรู้สึกร้อนตามกล้ามเนื้อปวดตามกล้ามเนื้ออาจจะทำให้รู้สึกกล้ามเนื้อมันเกร็งเกร็งเกร็งมากก็ถูกไหมเคยไหมหน้าท้องแข็งเกร็งเหมือนเป็นตะคริวอ่ะนั่นแหละครับมันกำเริบนะเกร็งกล้ามเนื้อกำเริบคือแข็งทำให้ถ้ามันกล้ามเนื้อแข็งทั้งตัวมันไงแข็งเหมือนท่อนไม้นะครับนอนสะดุ้งหลับไม่สนิทอาจจะฟกบวมเป็นพิษร้อนเหมือนไฟบางทีก็อาจจะฟกช้ำขึ้นเป็นเหมือนผื่นพวกโรคประกายดาษประกายเพลิงขึ้นมาก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นจากการกำเริบแต่ถ้าเป็นหย่อนล่ะครับนะถ้าเป็นจากการหย่อนครับถ้าหย่อนเนี่ยนะมันจะส่งผลทำให้ประสาทรูปทั้ง5อิดโรยให้อิดโรยก็คือมีแรงอ่อนเพลียทำงานน้อยลงไม่ว่องไวอาจจะเจ็บตามข้อตามกระดูกเพราะกล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรงไงมันรับน้ำหนักมันเดินมันก็อ่อนนะอ่อนไปอ่ะข้อก็ไม่แข็งแรงมันก็ปวดข้อง่ายอาจจะปวดก้นนะเจ็บตามข้อตามกระดูกก้นปวดแก้มตอบปากบางเพราะเนื้อน้อยไงแขนขาลีบ นมเหี่ยวนี่ผมไม่ได้พูดเองนมเหี่ยวนี่ก็พูดลึงรีบไอตัวเนื้อขององคชาต เนื้อของเพนิสมันก็น้อย ก็ทำให้เขาใช้คำว่าลึงรีบก็คืออวัยวะเพศเล็กลงรักแร้ยาน <laughs> รักแร้ยานเพราะว่าการยึดเหนี่ยวความเหนียวความคงทนของกล้ามเนื้อมันก็น้อยลงทำให้เนื้อหนังแห้ง รักแร้ยานคอลึกเอวกิ่วท้องป่องท้องป่องเพราะว่ากล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรงไงกล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรงก็ทำให้พอมีพุงมีอะไรมันก็ท้องป่องหย่อนออกมานะกล้ามเนื้อไม่ได้เป็นก็เรียกซิกแพคนะมันจะทำให้ท้องมันจะแหมท้องแบนราบใช่ไหมพอกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงมันก็ท้องป่องออกมาได้แล้วก็อาจจะปวดเมื่อยตามร่างกาย และมีส่งผลนะเพราะมันเป็นกล้ามเนื้อในเส้นเลือดก็ทำให้เส้นเลือดโป่งพองเขาใช้คำว่าเส้นเลือดหย่อนนะฮะแล้วก็ส่งผลอะไรครับมันทำงานไม่ดีมันไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อฝ่อกล้ามเนื้อลีบเล็กมันก็จะทำให้อ่อนแรงไม่มีแรงนะกล้ามเนื้อไม่มีแรงนั่นเอง อันนี้ก็เป็นเกิดจากการที่เรียกว่ามังสังหย่อน แต่นี้ถ้ามังสังพิการล่ะก็อย่างที่ผมเรียนถ้าพิการส่วนใหญ่มันถ้ามันถูกมีดฟันถูกปืนยิงโดนกล้ามเนื้อฟันตัดขาดอะไรเนี่ยปุ๊บมันก็พิการเลยใช่ไหมเกิดแผลเกิดบาดแผลเกิดอะไรมันก็พิการเลย แต่ถ้าเกิดไม่เกิดจากอุบัติเหตุมากระทำมันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดกำเริบ คือมันทำงานมาก จนพิการ หรือมันหย่อนคือมันทำงานน้อยจนมันไม่ทำงาน เช่น กล้ามเนื้อฝ่อลีบกล้ามเนื้อไม่มีแรงทำให้เกิดเป็นอัมพาตครึ่งซีกอัมพาตบางส่วน หรือบางคนไม่มีแรงทั้งตัวเลย นะเราจะเห็นว่าคนที่เป็นอัมพาตในกล้ามเนื้อเขาจะอ่อนเหลวเละแล้วมันไม่ทำงาน มันไม่ใช่แค่หย่อนละนั่นนะมันพิการเลยละอัมพาตทั้งตัวบางคนอัมพาตใบหน้ากล้ามเนื้อใบหน้ากระตุกไม่ได้หนังตาตกหลับตาไม่สนิทปากเบี้ยวกล้ามเนื้อคิ้วไม่ได้เพราะพวกนี้มันทำงานไม่ได้ไงยักคิ้วไม่ได้ย่นหน้าผากไม่ได้ทำปากจูไม่ได้ กล้ามเนื้อที่ริมฝีปากมันผิดปกติไปนั่นคือมันพิการเป็นหนองเป็นฝีในกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อแตก นะกล้ามเนื้อแตกบางแห่งก็ได้กล้ามเนื้อแตกหลายแห่งก็ได้กล้ามเนื้อรักแร้แตกก็ได้มีบาดแผลฟกช้ำดำเขียวนะมีบาดแผลเนี่ยใช่เลยแล้วก็อาจจะ มีแผลมีฝีมีหนองมีก้อนมะเร็งในกล้ามเนื้อแต่ก็เรียกว่าพิการเหมือนกันถ้ามันใหญ่เท่ากันเขาเรียกมันกำเริบใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นก้อนที่ผิดปกติหรือพวกมะเร็งเขาจะเรียกว่า มังสังพิการละ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ มังสังเป็นธาตุดินที่ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันจะแบ่งออกเป็น กล้ามเนื้อโครงร่างคือกล้ามเนื้อออกแรงได้กล้ามเนื้อเรียบนะที่อยู่ในผนังท่อกวงต่างๆแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจที่อยู่ที่หัวใจครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ